นะทุกคน เก็บข้าวค่ะ เสร็จแล้ว เหลือแต่ขนขึ้นเล้าค่ะ เหลือแต่ขนขึ้นเล้านะคะ พากันเก็บกันคนละไม้ละมือ เนื่องจากว่าฝนจะตกแล้วนะคะทุกคน มืดมาแล้วพู้น มืดมาแล้วพู้น ให้ไปพักเซาเมื่อย เซามีแฮงค่ะ ทุกคน บรรยากาศของเราติดหนองน้ำนะคะ เดี๋ยวก็จะให้เขาสั่งเสามาอ้อมฮั้วค่ะ
ร้อน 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 ร้อนค่ะ
หนาวบ่
หนาวบ่
หนาวค่ะ
ตุ่มหนาวเหงื่อ
แดดเต็มฟ้าก็หนาวเด้อค่ะ
หนาวค่ะ
โอ้แม่
เลยค่ะ
เปิดลำโพงขึ้นได้แม่ มาคลายเครียดจังเลย เขาเต้นก็เต้นได้ บ่เมื่อย เพลงไป
ไผ่บัว จักพัดลม จักอันนี้ในตัว
ว่านี่ตึ้มตึ้มดักครอบอันเปิดเพลงละโคตรหัน
เพราะสนุกหลาย
มาจะคืนดู
เพราะสนุกหลาย
แต่ว่าเรากำ
เราไปเฝ้ากกหมากหุ่ง
ตัวกำแค่ค่อยแล้วเราบ่มากินน้ำส้มอ่ะ
เราไปเฝ้า เรามาเลี้ยงควายเนาะ
เกิดขม
เอามาน้อยหมดแหละ
น้ำเปรี้ยวเหรอ เมื่อแล้วเขาบอกให้ยายพัฒนา
เหลือแต่น้ำโค้ก
โค้กสิกันบอกกิน
นี่ดิ
น้ำเปรี้ยวน้ำแดงสิกันกิน เอาเอาไป
เนี่ยแล้วก็ไปจ่ายแล้ว เห็นไหม บ่พอแล้วตามมือ แม่จ่ายไปจ่าย
แผนกจ่ายยายพัฒนา ข้าวลาวเนาะ
แม่จ่าย
แต่วินว่า แม่พัดเก็บตาห้องละได้ หานหวำเลย บ่เอิ้นแม่ว่ะ แล้วบ่เอิ้นแม่ แม่รถ ค่อยนอนค่อยมึงไง ทั้งคืนได้ลาว เอาพี่ฟังเพลงไปพร้อมด้วยค่ะ เอาคน คนละไปเต้นละบัด คนละไปเต้น